วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า อาจดูเหมือนเป็นเพียงวันธรรมดาในปฏิทินสำหรับคนทั่วไป แต่สำหรับนักยุทธศาสตร์ความมั่นคงและผู้ที่เฝ้าจับตาสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา นี่คือวันแห่งจุดเปลี่ยน ที่จะถูกจารึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์อย่างไม่มีวันลบเลือน วินาทีนี้ สมรภูมิแนวชายแดนที่เคยคุกรุ่นด้วยความขัดแย้งแบบเดิมๆกำลังถูกเขียนทับด้วยกฎเกณฑ์ใหม่ เมื่อความจริงที่โลกต้องตะลึงถูกเปิดเผย และฝ่ายกัมพูชาที่เคยแข็งกร้าว กลับต้องเผชิญกับสภาวะจนตรอกอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในรอบทศวรรษ ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึกในจังหวัดอุบลราชธานี เสียงเครื่องจักรหนักของทหารช่างไทยกำลังคำรามกึกก้อง นี่ไม่ใช่เพียงการก่อสร้างธรรมดา แต่คือปฏิบัติการรุกหนักในการตัดถนนสายความมั่นคง เส้นใหม่ที่เจาะลึกเข้าสู่หัวใจของพื้นที่ยุทธศาสตร์อย่างช่องบกและช่องอานม้า ภาพของรถเครดดินและเครื่องจักรกลที่บดอัดลงบนผืนดินอย่างไม่หยุดยั้ง เปรียบเสมือนการประทับตราธิปไตยลงบนแผ่นดิน เกิดอย่างชัดเจนและจับต้องได้ ปฏิบัติการนี้ส่งผลสะเทือนเลื่อนลั่นข้ามพรมแดน จนเกิดกระแสข่าวสะพัดหนาหูจากฝั่งกัมพูชาว่า สถานการณ์ทางฝั่งนู้นกำลังเข้าขั้นวิกฤต ถึงขนาดมีการสั่งอพยพด่วนในพื้นที่ช่องบกอย่างที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน ความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลพวงจากการที่ไทยได้เปลี่ยนท่าทีจากผู้ตั้งรับมาเป็นผู้กำหนดเกมอย่างเต็มรูปแบบ สิ่งที่ทำให้เหตุการณ์ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แตกต่างจากความขัดแย้งในอดีตอย่างสิ้นเชิง คือท่าทีของประชาคมโลก นี่ไม่ใช่แค่การปะทะกันตามแนวชายแดนที่จบลงด้วยการเจรจาไกล่เกลี่ยเหมือนเกาะ แต่มันคือการพลิกฉากใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อนานาชาติและเวทีโลกเริ่มส่งสัญญาณไฟเขียว ยอมรับในความชอบธรรมของไทย สัญญาณนี้ไม่ได้เกิดขึ้นลอยๆ แต่เกิดจากการที่ความจริงเชิงประจักษ์ได้ถูกเปิดเผยออกมา ว่าฝ่ายใดกันแน่ที่เป็นผู้รักษาสันติภาพ และฝ่ายใดที่พยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง คำถามสำคัญที่ดังก้องไปทั่วสมรภูมิภูเขาในขณะนี้คือ เกิดอะไรขึ้นที่เนิน สามร้อยห้าสิบ ทำไมยุทธวิธีของกัมพูชาถึงเปลี่ยนไปอย่างลนลาน และทำไมการยั่วยุในป่าลึกที่เคยใช้ได้ผล กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความพ่ายแพ้ที่พวกเขาไม่กล้าแม้แต่จะเอ่ยปากคัดค้านในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา ข้อมูลวงในที่รั่วไหลไปถึงเวทีโลกได้กลายเป็นกุญแจสำคัญที่ไขความกระจ่างว่าทำไมวันนี้กองทัพไทยถึงถือไพ่เหนือกว่าในทุกตารางนิ้ว ไม่ใช่แค่เรื่องของกำลังพลหรืออาวุธยุทโธปกรณ์แต่เป็นเรื่องของความชอบธรรมทางกฎหมายและยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้นกว่าบรรยากาศตามแนวชายแดนในขณะนี้จึงเต็มไปด้วยความตึงเครียดที่แตกต่างออกไปมันคือความตึงเครียดของผู้ชนะที่กำลังเดินหน้าสถาปนาความมั่นคงและความหวาดหวั่นของผู้แพ้ที่รู้ตัวว่าแผนการเดิมๆไม่สามารถใช้ได้ผลอีกต่อไป สายตาของโลกกำลังจับจ้องมาที่นี่เพื่อเป็นสักขีพยานในการเปลี่ยนแปลงที่จะกำหนดอนาคตของพื้นที่ทับซ้อนนี้ไปตลอดกาลหากเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของยุทธศาสตร์ทางทหารที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้จุดที่ถือว่าเป็นหัวใจของสมรภูมิคงหนีไม่พ้นบริเวณเนินสามร้อยห้าสิบ และพื้นที่ต่อเนื่องไปยังภูมะเขือ พื้นที่สูงข่มเหล่านี้เปรียบเสมือนป้อมปราการธรรมชาติที่ใครก็ตามที่ครอบครองได้ก็เท่ากับกำกุมชะตากรรมของพื้นที่ราบเบื้องล่างไว้ในกำมือ และในวันนี้ภาพความจริงที่ปรากฏชัดเจนคือกองทัพไทยได้แสดงแสนยานุภาพจนสามารถสถาปนาอำนาจการควบคุมเหนือจุดยุทธศาสตร์เหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด รายงานล่าสุดจากพื้นที่ระบุว่าฝ่ายตรงข้ามที่เคยพยายามยื้อแย่งพื้นที่ได้ถูกกดดันอย่างหนัก จนต้องยอมจำนนต่อสภาพความเป็นจริงทางภูมิศาสตร์และการทหารจนต้องถอยร่นกระบวนทัพลงไปปักหลักอยู่ที่บริเวณตีนเขาซึ่งห่างจากจุดปะทะเดิมลึกลงไปถึงหนึ่งกิโลเมตรการถอยร่นนี้ไม่ใช่ยุทธวิธีแต่เป็นความจำเป็นเพื่อความอยู่รอดสัญญาณที่บ่งบอกถึงภาวะจนตรอกของฝ่ายกัมพูชาได้อย่างชัดเจนที่สุด ไม่ใช่เพียงแค่การถอยร่นแต่คือสิ่งที่พวกเขาทิ้งไว้และสิ่งที่พยายามสร้างขึ้นใหม่ด้วยความหวาดระแวง หน่วยข่าวกรองและการลาดตระเวนทางอากาศของไทยได้ตรวจพบสิ่งก่อสร้างผิดปกติที่ผุดขึ้นมาราวกับดอกเห็ดบริเวณแนวรับด้านล่างนั่นคือบังเกอร์รูปทรงสามเหลี่ยมรูปแบบใหม่ บังเกอร์เหล่านี้ถูกสร้างขึ้นอย่างเร่งรีบและลนลานสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามเฮือกสุดท้ายที่จะเอาชีวิตรอดจากการตรวจจับการเลือกใช้ทรงสามเหลี่ยม และการเร่งนำดินมากลบพร้อมปลูกต้นไม้พรางตาอย่างลวกๆแสดงให้เห็นว่าฝ่ายตรงข้ามกำลังตกอยู่ในความหวาดกลัวต่อเทคโนโลยีการตรวจการอันทันสมัยของทหารพรานไทยพวกเขารู้ดีว่าจากจุดสูงข่มบนเนินสามร้อยห้าสิบและภูมะเขือ สายตาของทหารไทยบวกกับศักยภาพของโดรนและอุปกรณ์ตรวจจับความร้อน สามารถมองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาได้อย่างทะลุปรุโปร่ง การสร้างที่กำบังเหล่านี้จึงเป็นเพียงจิตวิทยาการปลอบใจตัวเอง มากกว่าที่จะเป็นยุทธวิธีที่ใช้งานได้จริงในสงครามยุคใหม่ ในขณะที่ฝ่ายหนึ่งกำลังสาละวนอยู่กับการขุดรูหลบภัยกองทัพไทยกลับกำลังเดินหน้าด้วยยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้นกว่าในระดับมหภาคเสียงกัมปนาทของเครื่องจักรกลหนักจากกรมทหารช่างที่กำลังระดมตัดถนนสายความมั่นคง มุ่งหน้าสู่ช่องบกและช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี คือเครื่องยืนยันถึงความได้เปรียบที่ยั่งยืน ถนนเส้นนี้มีความหมายมากกว่าแค่เส้นทางคมนาคม แต่มันคือเส้นเลือดใหญ่ทางยุทธวิธี ที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าของการส่งกำลังบำรุงไปตลอดกาล การที่ไทยสามารถตัดถนนลาดยางมาตรฐาน เข้าสู่พื้นที่ที่เคยเป็นป่าทึบและทุรกันดารหมายความว่าเราสามารถเคลื่อนย้ายกำลังพล อาวุธยุทโธปกรณ์ และเสบียงอาหารเข้าสู่แนวหน้าได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่นาที ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามยังคงต้องแบกสัมภาระเดินเท้าผ่านป่ารกชัฏด้วยความยากลำบาก ความแตกต่างนี้คือกุญแจสำคัญที่ทำให้ดุลอำนาจเทมาทางฝั่งไทยอย่างสมบูรณ์ การกระทำดังกล่าวคือการประกาศอธิปไตยในทางปฏิบัติ De facto sovereignty ที่ทรงพลังยิ่งกว่าคำแถลงการใด ๆ การเปลี่ยนพื้นที่ป่าให้กลายเป็นพื้นที่ที่เข้าถึงได้ และมีการบริหารจัดการ คือการตอกย้ำว่า นี่คือแผ่นดินไทยที่เราสามารถพัฒนาและดูแลรักษาได้อย่างทั่วถึง การวางหมากชั้นเซียนของกองทัพบกไทยในครั้งนี้ ทำให้ฝ่ายกัมพูชาทำได้เพียงเฝ้ามองความเปลี่ยนแปลงจากแนวรับที่สองด้วยสายตาที่สิ้นหวัง พวกเขาตระหนักดีว่า ยิ่งถนนเสร็จสมบูรณ์เร็วเท่าไหร่ โอกาสที่จะกลับมาท้าทายอำนาจในพื้นที่นี้ก็ยิ่งริบหรี่ลงเท่านั้น และนี่คือเหตุผลที่แท้จริง ว่าทำไมความตึงเครียดจึงระอุขึ้น เพราะฝ่ายหนึ่งกำลังสร้างรากฐานที่มั่นคง ในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพยายามดิ้นรนหาที่ซุกหัวนอนในหลุม หลบภัยที่ตนเองขุดขึ้นด้วยความกลัว คำถามที่ค้างคาใจใครหลายคน และเป็นประเด็นที่ถูกถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนในวงการการทูตระหว่างประเทศ คือเหตุใดในวิกฤตการณ์ชายแดนรอบนี้ เสียงคัดค้านจากเวทีโลกที่มักจะเอียงเอนไปทางการประนีประนอม หรือเข้าข้างฝ่ายที่อ้างตัวว่าเป็นผู้ถูกกระทำอย่างกัมพูชา จึงเงียบกริบลงอย่างผิดปกติคำตอบนั้นไม่ได้ล่องลอยอยู่ในสายลม แต่ถูกฝังลึกอยู่ใต้ผืนดินของบริเวณปราสาทพระวิหารและพื้นที่โดยรอบ ความจริงอันน่าสะพรึงกลัวที่ถูกขุดค้นพบโดยหน่วยเฉพาะกิจของไทย ได้กลายเป็นใบเสร็จชิ้นสำคัญที่มัดตัวฝ่ายกัมพูชาจนดิ้นไม่หลุด และทำให้ประชาคมโลกต้องยอมจำนนต่อหลักฐาน จนนำไปสู่การมอบไฟเขียวให้ไทยดำเนินการจัดระเบียบพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ ศูนย์กลางของความจริงนี้อยู่ที่ปฏิบัติการกู้ระเบิดครั้งมโหฬารเนาะบริเวณฐานปฏิบัติการตะเมาะ จังหวัดศรีสะเกษพื้นที่ซึ่งควรจะเป็นเขตปลอดภัยทางวัฒนธรรม แต่กลับถูกเปลี่ยนสภาพให้กลายเป็นคลังแสงมรณะ รายงานการขุดค้นล่าสุดได้เปิดเผยรายการวัตถุอันตรายที่ถูกซุกซ่อนไว้อย่างน่าตกใจ ประกอบด้วย ทุ่นระเบิดสังหารบุคคลชนิด พี เอ็ม เอ็น สอง จำนวนถึง สิบหก รายการ วัตถุระเบิดแสวงเครื่อง เอ และระเบิดที่ยังไม่ทำงานอกโซอีก สิบหก รายการ แต่สิ่งที่ทำให้นานาชาติถึงกับพูดไม่ออกคือการค้นพบอาวุธสงครามที่มีอานุภาพทำลายล้างสูง อย่างลูกปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มม ลูกยิงจรวด พี จี สอง จำนวน ห้า นัด และลูกยิงขนาด สามสิบห้า มม อีก หนึ่ง นัด การค้นพบเหล่านี้มีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขทางสถิติ มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์ที่ตบหน้าฉากหน้าที่สวยหรูของกัมพูชาอย่างจัง การที่อาวุธหนักระดับลูกปืนใหญ่และทุ่นระเบิดสังหารมาปรากฏอยู่ในพื้นที่ซึ่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก หรือพื้นที่ต่อเนื่องที่ควรเป็นเขตปลอดทหาร Demilitarized Zone เป็นเครื่องยืนยันว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาฝ่ายกัมพูชาได้ละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศ และอนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองทรัพย์สินทางวัฒนธรรมอย่างร้ายแรง พวกเขาไม่ได้มองปราสาทพระวิหารและโบราณสถานรอบข้างในฐานะสมบัติของมนุษยชาติ แต่กลับใช้มันเป็นโล่มนุษย์ Human Shield และบังเกอร์ทางทหาร เพื่อหวังผลทางยุทธวิธีในการโจมตีทหารไทย โดยอาศัยความเกรงใจของไทยต่อโบราณสถานเป็นเครื่องมือต่อรอง เมื่อความจริงข้อนี้ถูกตีแผ่พร้อมหลักฐานภาพถ่ายและวัตถุพยานที่กู้ขึ้นมาได้ ข้อกล่าวหาที่กัมพูชาพยายามโพลธนาว่าไทยรุกราน หรือทำลายมรดกโลก จึงกลายเป็นเพียงคำโกหกคำโตที่ไร้น้ำหนักในเวทีโลก ทูตทหารและผู้สังเกตการณ์นานาชาติต่างตระหนักดีว่า ความเสียหายใดๆที่เกิดขึ้น หรือความเสี่ยงที่มีต่อตัวปราสาท ล้วนมีต้นตอมาจากการที่กัมพูชาเปลี่ยนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นสนามรบ การที่ไทยส่งหน่วยกู้ระเบิด อี โอ เข้าเคลียร์พื้นที่ จึงไม่ใช่การรุกราน แต่เป็นปฏิบัติการเพื่อปลดปล่อยแผ่นดินและมรดกโลกออกจากพันธนาการของกับดักมรณะ การกู้คืนพื้นที่ปลอดภัยได้เพิ่มขึ้นถึง สองพันเจ็ดร้อย ตารางเมตร ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขของพื้นที่ แต่คือการคืนลมหายใจ และความบริสุทธิ์ให้กับผืนดินที่เคยเต็มไปด้วยอันตราย นี่คือเหตุผลว่าทำไมเสียงร้องเรียนของรัฐบาลฮุนเซนในระยะหลัง จึงเป็นเหมือนเสียงตะโกนในห้องเก็บเสียง ที่ไม่มีใครได้ยิน ประชาคมโลก ตาสว่าง และว่าใครคือผู้พิทักษ์ และใครคือผู้ทำลาย การที่ไทยเดินหน้ากวาดล้างทุ่นระเบิดและอาวุธหนักออกจากพื้นที่ จึงถือเป็นความชอบธรรมขั้นสูงสุด legitimacy ที่ไม่มีใครกล้าโต้แย้งหากจะมีระเบิดลูกใหม่ทำงาน หรือมีความตึงเครียดระลอกใหม่เกิดขึ้น นิ้วของชาวโลกย่อมชี้ไปที่เจ้าของอาวุธเหล่านั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และในเกมนี้กัมพูชาได้สูญเสีย เกราะป้องกันทางการทูตชิ้นสุดท้ายไปแล้วอย่างถาวร ด้วยน้ำมือของพวกเขาเองที่เลือกใช้วิธีสกปรกในการซุกซ่อนเขี้ยวเล็บไว้ใต้เงาของอารยธรรม ในขณะที่เสียงปืนอาจจะเงียบลงในบางช่วงเวลา แต่เสียงรบกวนในโลกดิจิทัลกลับดังกระหึ่มขึ้นอย่างผิดสังเกต และนี่คืออีกหนึ่งสมรภูมิที่ฝ่ายกัมพูชาพยายามเปิดเกมรุกอย่างหนักหน่วง นั่นคือสงครามข้อมูลข่าวสาร ผ่านสื่อโซเชียลมีเดีย แต่ทว่าเบื้องหลังคลิปวิดีโอที่ดูฮึกเหิมและรักชาติเหล่านั้น กลับซ่อนความจริงที่น่าสังเวชและสะท้อนถึงความล้มเหลวในการบริหารจัดการกองทัพอย่างรุนแรง สิ่งที่เรากำลังเห็นไม่ใช่ยุทธวิธีทางจิตวิทยาที่ซับซ้อนแต่คือการดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดของทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกทอดทิ้งให้เผชิญชะตากรรมตามยถากรรมจนต้องผันตัวมาเป็น Content Creator ถือปืนเพื่อแลกกับประทังชีวิตกรณีศึกษาที่ชัดเจนและน่าสมเพชที่สุด คือเหตุการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณห้วยตะมะเรีย ภาพของทหารกัมพูชาที่พยายามเดินปรีเข้ามาหาเรื่องโต้เถียง และยั่วยุทีมงานรถแมคโครของไทยที่กำลังปฏิบัติงานอยู่นั้นไม่ใช่การกระทำที่เกิดจากความกล้าหาญหรือคำสั่งทางทหารที่เคร่งครัด แต่มันคือการแสดงที่ถูกจัดฉากขึ้นเพื่อหวังผลทางธุรกิจคลิปวิดีโอเหล่านั้นถูกตัดต่อและส่งต่ออย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์ของกัมพูชา ปลุกระดมให้ชาวเขมรผู้ไม่รู้อิโหนอิเหน่เข้ามาชื่นชมว่าเป็นวีรบุรุษผู้ปกป้องดินแดน แต่ผลลัพธ์ปลายทางที่พวกเขาต้องการจริงๆไม่ใช่เกียรติยศแต่คือยอดเงินบริจาคะที่โอนเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย นี่คือธุรกิจใหม่บนความขัดแย้งที่เปลี่ยนความรักชาติให้กลายเป็นสินค้าและเปลี่ยนสนามรบให้กลายเป็นสตูดิโอถ่ายทำเพื่อขอทานออนไลน์คำถามสำคัญคือทำไมทหารที่มีเกียรติถึงต้องลดศักดิตรีมาทำเรื่องพรรค์นี้ คำตอบนั้นน่าเวทนายิ่งนัก เพราะข้อมูลเชิงลึกระบุชัดเจนว่าแม้แต่ผู้นำสูงสุดอย่างฮุนเซน ก็ดูเหมือนจะหมดปัญญาในการอุ้มชูดูแลปากท้องของเหล่าทหารเกณฑ์เหล่านี้ได้อีกต่อไป สภาพความเป็นอยู่ที่แล้นแค้นการขาดแคลนเสบียงอาหาร และระบบส่งกำลังบำรุงที่ล้มเหลว ทำให้ทหารกัมพูชาต้องตกอยู่ในสภาวะหากินตามอัธยาศัยเมื่อท้องหิวอุดมการณ์ก็กินไม่ได้พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากใช้เครื่องแบบ และสถานการณ์ความตึงเครียดมาเป็นเครื่องมือในการรีดไถความสงสารจากประชาชนของตนเองการที่ต้องมาตะโกนด่าทหารไทยหน้ากล้องจึงเป็นเพียงวิธีเดียวที่จะทำให้พวกเขามีเงินซื้อข้าวกินในวันถัดไปช่างแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับภาพลักษณ์ของทหารไทยที่มีความพร้อมรบเต็มอัตราศึก มีระบบส่งกำลังบำรุงที่ทันสมัยผ่านถนนสายความมั่นคงที่เพิ่งตัดใหม่ อาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์และขวัญกำลังใจที่เต็มเปี่ยมทำให้ทหารไทยสามารถยืนหยัดรักษาการด้วยความนิ่งสงบและมีวินัยไม่จำเป็นต้องเต้นเร่าๆหน้ากล้องเพื่อเรียกร้องความสนใจความนิ่งสงบของทหารไทยนี่เอง คือการตอบโต้ที่เจ็บแสบที่สุด เพราะมันคือการบอกให้โลกรู้ว่าราชสีห์ย่อมไม่ใส่ใจเสียงเห่าของสุนัขจิ้งจอก ยิ่งฝ่ายตรงข้ามพยายามปั่นกระแสมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งประจานความอ่อนแอและความเลอะเทะภายในกองทัพของตนเองออกมามากเท่านั้นในโลก ความเป็นจริง กระสุนจริง และยุทธศาสตร์ที่เหนือชั้นเท่านั้นที่เป็นตัวตัดสินแพ้ชนะ ไม่ใช่ยอดวิวหรือยอดไลค์ในโซเชียลมีเดีย และในวันนี้กองทัพกัมพูชากำลังพ่ายแพ้ทั้งในโลกความจริง และกำลังสูญเสียศรัทธาในโลกเสมือนจริงไปพร้อมๆกัน เมื่อความจริงเริ่ม ปรากฏว่าฮีโร่ของพวกเขา แท้จริงแล้วเป็นเพียงผู้ประสบภัยที่ถูกรัฐบาลตนเองทอดทิ้ง นอกเหนือจากเสียงปืนและควันระเบิดในสนามรบทางกายภาพแล้ว กองทัพไทยยังได้เปิดฉากสงครามทางจิตวิญญาณที่ลึกซึ้งและแยบยลจนฝ่ายตรงข้ามคาดไม่ถึง นั่นคือปฏิบัติการประดิษฐานพระพุทธรูปณบริเวณช่องอานม้า การเคลื่อนไหวนี้ไม่ใช่เพียงเรื่องของพิธีกรรมทางศาสนาหรือความเชื่อส่วนบุคคล แต่มันคือหมากรุกชั้นเซียน ในเกมการเมืองระหว่างประเทศที่ต้อนให้รัฐบาลและกองทัพกัมพูชาเข้าไปอยู่ในมุมอับที่ขยับตัวไม่ได้ การเลือกตั้งองค์พระพุทธรูปตระหง่านอยู่บนยอดเขาในพื้นที่ที่เคยเป็นจุดขัดแย้ง คือการประกาศอธิปไตยทางจิตวิญญาณ spiritual sovereignty ที่มีน้ำหนักมหาศาล เป็นการปักหมุดหมายว่าดินแดนแห่งนี้อยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา และการคุ้มครองของไทย ซึ่งเป็นสิ่งที่สากลโลกให้การเคารพในฐานะเสรีภาพทางศาสนา การวางหมากตานี้ทำให้ฝ่ายกัมพูชาตกอยู่ในสถานการณ์กลืนไม่เข้าคายไม่ออกอย่างสมบูรณ์แบบ หากพวกเขาเลือกที่จะใช้กำลังทหารเข้าคุกคาม หรือพยายามรื้อถอนทำลายสัญลักษณ์ทางศาสนานี้ ภาพที่ออกไปสู่สายตาชาวโลกจะไม่ใช่แค่การปะทะกันทางทหาร แต่จะเป็นภาพของอนารยชน ที่ย่ำยี่ศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก ซึ่งรวมถึงประชาชนในชาติของพวกเขาเองด้วย การโจมตีพระพุทธรูปเท่ากับเป็นการฆ่าตัวตายทางวัฒนธรรม และทำลายความชอบธรรมในการปกครองของรัฐบาลฮุนเซนจนหมดสิ้น กองทัพไทยได้ใช้ความนิ่งสงบสยบความเคลื่อนไหว โดยยืนหยัดอารักขาองค์พระด้วยท่าทีที่เคร่งขรึมแต่เด็ดเดี่ยว ส่งสารที่ชัดเจนว่าศรัทธาอยู่เหนือความขัดแย้ง และอธิปไตยของไทยนั้นศักดิ์สิทธิ์เกินกว่าที่ใครจะมาล่วงละเมิดได้ นี่คือชัยชนะที่ขาวสะอาดที่ได้มาโดยไม่ต้องเสียกระสุนแม้แต่นัดเดียว ในขณะที่ฝั่งไทยเต็มไปด้วยความมั่นคงทางจิตใจ และศรัทธาที่รวมเป็นหนึ่ง ภาพที่ปรากฏในฝั่งตรงข้ามกลับเป็นหนังคนละม้วน สัญญาณแห่งความล่มสลายจากภายในกำลังปรากฏชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ผ่านพฤติกรรมของประชาชนชาวกัมพูชาเอง รายงานข่าวกรองและคลิปวิดีโอที่หลุดออกมาจากพื้นที่ใกล้แนวรบช่องบก เผยให้เห็นภาพของชาวบ้านกลุ่มใหญ่ที่กำลังเก็บข้าวของและอพยพหนีตายออกจากพื้นที่กันอย่างจ้าละหวั่น นี่คือดัชนีชี้วัดความมั่นคงที่แม่นยำที่สุด เพราะเท้าของประชาชนไม่เคยโกหก การที่ชาวบ้านต้องทิ้งบ้านเรือนหนีหัวซุกหัวซุน สะท้อนให้เห็นว่าพวกเขาหมดศรัทธาและไม่เชื่อมั่นในศักยภาพของกองทัพตนเองที่จะปกป้องคุ้มครองชีวิตและทรัพย์สินของพวกเขาได้อีกต่อไป ความหวาดกลัวที่ฝังรากลึกนี้เนี่ยไม่ได้เกิดจากภัยคุกคามของไทย แต่เกิดจากความไม่มั่นคงภายใน ความอดอยากและข่าวลือเรื่องสงครามที่รัฐบาลของพวกเขาเองเป็นคนก่อขึ้นเพื่อหวังผลทางการเมือง แต่ผลลัพธ์กลับย้อนกลับมาทิ่มแทงตัวเอง เมื่อประชาชนเริ่มตระหนักว่าผู้นำของพวกเขาเก่งแต่สร้างภาพในโซเชียล แต่ล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงในโลกความเป็นจริง ในขณะที่ทหารไทยยืนหยัดปกป้องพระพุทธรูปและแผ่นดินด้วยเกียรติยศฝ่ายกัมพูชากลับต้องเผชิญกับคลื่นอพยพของผู้คนที่สิ้นหวัง นี่คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนว่าอาณาจักรที่พยายามสร้างภาพว่าแข็งแกร่งกำลังเกิดรอยร้าวขนาดใหญ่จากภายใน และรอยร้าวนี้กำลังจะขยายตัวจนทำให้โครงสร้างทั้งหมดพังทลายลงในไม่ช้า เมื่อฝุ่นควันแห่งความขัดแย้งเริ่มจางหาย และภาพความจริงณวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ได้ปรากฏชัดแก่สายตาชาวโลก เราสามารถกล่าวได้อย่างเต็มปากว่าเกมกระดานนี้ได้เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงและถาวร สมรภูมิรบตั้งแต่ช่องบกจรดเขาพระวิหารในวันนี้ ไม่ใช่พื้นที่แห่งความคลุมเครืออีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นอนุสาวรีย์แห่งชัยชนะของกองทัพไทยที่ชนะด้วยปัญญาและยุทธศาสตร์ ที่เหนือชั้นกว่าการใช้กำลังเพียงอย่างเดียว บทเรียนราคาแพงที่ฝ่ายกัมพูชาได้รับในครั้งนี้คือการตระหนักรู้ว่าการยั่วยุด้วยวิธีเดิมๆ การใช้โซเชียลมีเดียปั่นกระแส หรือการนำมรดกโลกมาเป็นตัวประกัน ไม่สามารถสั่นคลอนรากฐานของประเทศไทยที่มีความชอบธรรมทั้งทางกฎหมายสากล และความพร้อมทางยุทธวิธีได้อีกต่อไป ชัยชนะในครั้งนี้ไม่ได้วัดกันที่จำนวนกระสุนที่ยิงออกไป แต่วัดกันที่ความสำเร็จในการแปรเปลี่ยนพื้นที่อันตรายให้กลับมาเป็นแผ่นดินทองที่ปลอดภัย กองทัพไทยไม่ได้เพียงแค่ยึดครองพื้นที่สูงอย่างภูมะเขือหรือเนิน สามร้อยห้าสิบ เท่านั้น แต่เราได้สร้างสรรค์ความมั่นคงผ่านการตัดถนนสายยุทธศาสตร์และการกู้ระเบิดนับพันลูกเพื่อคืนลมหายใจให้กับผืนดิน การประดิษฐานพระพุทธรูปที่ช่องอานม้าคือสัญลักษณ์สุดท้ายที่ตอกย้ำว่าดินแดนแห่งนี้จะได้รับการคุ้มครองด้วยธรรมะและอานุภาพของกองทัพไทยควบคู่กันไป สิ่งเหล่านี้คือกำแพงที่มองไม่เห็น แต่แข็งแกร่งยิ่งกว่าคอนกรีต ซึ่งจะทำหน้าที่สกัดกั้นความพยายามรุกล้ำอธิปไตยใดๆที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตสำหรับกัมพูชา ภาพการถอยร่นและการอพยพของผู้คน คือสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดว่า ยุคสมัยแห่งการเล่นเกมการเมืองบนความเดือดร้อนของเพื่อนบ้านได้จบลงแล้ว หากพวกเขายังไม่เร่งแก้ไขปัญหาความอดอยากภายในและเลิกใช้นโยบายชาตินิยมแบบบิดเบือน รอยร้าวภายในประเทศของพวกเขาก็จะยิ่งปริแตกจนยากจะเยียวยาส่วนประเทศไทยเรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แห่งความมั่นคงชายแดน ที่ซึ่งรั้วของชาติ ไม่ใช่แค่คำเปรียบเปรยแต่คือความจริงที่จับต้องได้ ทหารไทยได้พิสูจน์แล้วว่าความนิ่งสงบที่แฝงด้วยความเฉียบขาด คือคำตอบที่ดีที่สุดต่อผู้ไม่หวังดี สุดท้ายนี้แผ่นดินไทยทุกตารางนิ้วที่เราทวงคืนมาได้ และความปลอดภัยที่เราสร้างขึ้นใหม่ในวันนี้คือมรดกอันล้ำค่าที่จะถูกส่งต่อให้กับลูกหลานไทยสืบไป ภารกิจของกองทัพอาจจะเสร็จสิ้นในสมรภูมิแต่ภารกิจของคนไทยทุกคนเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นนั่นคือการร่วมกันภาคภูมิใจเป็นหูเป็นตาและยืนหยัดเคียงข้างทหารกล้าของเราเพื่อให้มั่นใจว่าธงไตรรงค์จะยังคงโบกสะบัดเหนือยอดเขาชายแดนอย่างสง่างามตลอดไปนี่ไม่ใช่แค่จุดจบของความขัดแย้งรอบหนึ่งแต่มันคือปาฐมบทของความสงบสุขที่ยั่งยืน ภายใต้การดูแลของผู้ที่แข็งแกร่งและมีความชอบธรรมอย่างแท้จริง